สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มีข่าวดีมาบอกสำหรับคนที่สะสมเหรียญค่ะ ขอประกาศ รับซื้อเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เฉพาะเนื้อทองเหลืองเท่านั้น ด้านหน้าเป็นพระเศียรเล็กของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้านหลังเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ชัดเจนรับซื้อในราคา สองพัน ถึง สามพัน บาท ไม่รับเหรียญเนื้อทองแดงทุกกรณีนะคะวิธีสังเกตว่าเป็นเนื้อทองเหลือง ให้ดูที่ด้านหน้าเหรียญ ถ้าเป็นพระเศียรเล็ก คือใช่เลยค่ะ ถ้าเป็นพระเศียรใหญ่หรือสีออกแดง จะไม่ใช่นะคะ หากใครมีเหรียญตรงตามที่ประกาศไว้สามารถ ส่งรูปมาตรวจสอบได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Facebook จะลงไว้ใต้คอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ รอชมรูปจากทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มีข่าวดีมาบอกสำหรับคนที่สะสมเหรียญค่ะ ขอประกาศ รับซื้อเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เฉพาะเนื้อทองเหลืองเท่านั้น ด้านหน้าเป็นพระเศียรเล็กของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้านหลังเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ชัดเจนรับซื้อในราคา สองพัน ถึง สามพัน บาท ไม่รับเหรียญเนื้อทองแดงทุกกรณีนะคะวิธีสังเกตว่าเป็นเนื้อทองเหลือง ให้ดูที่ด้านหน้าเหรียญ ถ้าเป็นพระเศียรเล็ก คือใช่เลยค่ะ ถ้าเป็นพระเศียรใหญ่หรือสีออกแดง จะไม่ใช่นะคะ หากใครมีเหรียญตรงตามที่ประกาศไว้สามารถ ส่งรูปมาตรวจสอบได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Facebook จะลงไว้ใต้คอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ รอชมรูปจากทุกคนเลยนะคะ